สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มา
ดูย
ไม่
สบายดีสุขุสุขคน พาน้องกรมาหน้ายามนี่ พ่อเพิ่นมามัดข้าว ซอยเนาะพอดีเขาเจ้าแล้วเกี่ยวเลย ยังแต่มัด ทางล้มนะลูกตกลงไปเอาเก้ย สูงอยู่เถอะนี่ อืมหอมเด้ ขาวขาว
กินมา อุ้ย น้ำชาขอบนปิดเอ็น
ดู
ปิด ดุด
โอ้ลูกข่อยกับพ่อพาก็ใส่เสื้อขยอกขยาวเลย
โอ้โห
เออล้มได้ลูก
มา
พุ่นบ่
นั่นเนาะ ตอนนี้เลย
อืม หึ
ไปว่าไล่อาเจน
ปูเป็นหยัง อืม น้ำเลิกได้ น้ำมันเลิกได้หาเทนเลย
แม่นวะ
อืม
มันแดงเนี่ยอย่าจะรอนตัว
เนี่ยไม่ไปเนี่ยกับปูแม่ติ๊ก
อืมถ้าบ่เอาเสียมลงมาขุดกระปู
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ตัวที่หลอกมี
ไม่น้ำด้านละ
อืมมันงานนะอ้า อ้าเต็มก่อน
ปูโผล่มาทางนี้นะเนาะ
<laughs> หญ้าเต็ม ไปไปดิย่างไปตามคันนี้ลูกผู้
เอาน้ำใส่
ไปนั่งอยู่รถไถผู้
น้ำใส่ ไม่จุดจีโร่ ปูเลย นี่ปูเลย อะไรปู
ถีบน้ำใหม่น่ะหน่อย น้องเหียกได้นะ
เอามานี่
ไปทางนี้ไปทางนี้ ไอ้ก้อน
แม่นุ่นน้ำร้อนนี่
งูงูงูเห่า
โนจิโร่
งูมา
อุ้ยเอาบอกรถเอาไปกินละ
อืม
โนจิโร่
ห้องมาชินดู
ว้าย น้ำเด้อ
ไว้ฉี่นี่
แม่น้ำ
โดย
มาน้ำเด้อ
ใช่บ่ชินอยู่บังเด้อ ไปยังลูก
น้ำ
น้ำก็เล่นได้บักคำให้อยากเล่นบ่เห็นบ่ อือ บ่บ่เอาขึ้นก็ได้ลูก แม่เอะ
อะไร
ลอย
น้ำเย็น
จอมน้องดูลอย
เออ หยัง คือ มาก่อนคือหลัง
จูบมันไปลอยอย่าลงน้ำนะเปื้อนนะ
อย่าลง มาคือหลังก็ยังวะ
ลอยจูบมันลอยจูบมาลอย บ่บ่ลงเด้อมันเปื้อนเกือบ อืมจูบมา <laughs> พูดไปใส่น้ำผู้ซินผู้เด้อผู้กระติกอะไรพอ
มาเขาจะ
ไปอะ
เอาไม่กินปลา
เออปะปะ
เขาจะกับกูปะ
แม่พาไปมะ โอ้บ่ดิน้อย
กูไว้กี่รอบจ้าทีนี้
ลอยไปเอาเสียมน้ำหยาไป ขุดโคจิโร่นี่เด้อ
โอ้บริที่ป้า
<laughs> ลูกก็ได้ มาไอ้ก่อน
แต่สิย่างฮะเล่นนะขึ้นไปเอา
อาเทนไปขึ้นไปเอาเสียมน้ำหยาเลยเด้อ
เขาไปทำการปะ
เสียมกับของเด้อ ลอย ยาเอาเสียมกับของคะแนนสิ
แม่อันนี้มี เยอะ มาเป็นหลังคุ้ม
มาลูก อย่าเข้าป่าเด้อมาเด้อมาเด้อแตนต่อเด้อฮะ ยังลูก ยังไม่รู้
ฮะ
ฮะ
ปวดดิ
ฮะ
ปวดไหนเนี่ย
บูบูไปบูบูบู
ใจฮะ
ฮะ
ว่า ฮะบ่ได้บ่
หนึ่ง
มาอามา
สองสี่ห้าให้
มา มาปวดไหนบ่ เออ ปาเจ้าเออเออเออ
<laughs> มาลองเพลง
เจ้าเอ็น
เอออย่างเองสองขยันแท้เทนเนี่ย ห้องอ้ายออกมาดู เหลือหาให้บ่
ให้เอ้ยไปก่อนให้เอ้ยไปก่อน
ใช้อ้ายได้ลูก
บลู
ไอ้เทนออกมาเด้อ จินห้องแม่ขับป่ากระดงเลย ขาวขาว
ไม่ติ้งหน้าบ้านยัง
มันน้องพื้อ
แม่นบอก
อืม ตาได้ขาวอยู่ดอกดู นี่ไปทางนี้ลูกนี่ไปทางลุงนี่
อีลีบอก
นี่ไปทางคันลุงนี่ลูก
อ่า
ไปรถ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาทางนี้เร็วๆ
ไม่ เอ้ย
หึ
จะตอบท้าย
มาลูกพากันมาเร็ว
ออกมา
หน้าดำยังลุบ แห่งเต็กและหน้าบาน
โอ้ย ต้นต้น
อืมผู้ไปทางเพาะผู้ไป ไป
มาโทรศัพท์
เอา นั่งเล่นอยู่ห่มนี่แล้วฝนตก
เออ เออ เออ
เออเออลมคุ้มได้ร้อยอันหน้าลายได้หา
ดูสิมักหยาเต็มเธอเลย เจ้าหน่อยเธอก็ให้แก้ส่งแล้วนี่ มาต้นนี้ก็หลุดค้นแล้วแหละ
ไปไม่นี่
เจ้าหน่อย
มันมีได้หลาย
บ่ได้เจ้าหน่อยพ้นมาไปแห่งสิเปียกเบิดหลาย
ผู้มาผู้คนแล้วมันเต็มรถก็แล้ว
บ่เต็มบ่หาให้ ให้ลุ่มห้องข้าวยาบ่
แม่นหมด
โตเกียวนี่แม่นเบิดบ่ แม่นี่อยู่ไส ลอยลัดเอาน้องแม่อ้ามึงสิ <laughs> ลอย บ่เคยย่างขนาดจักเทื่อ หนักอยู่ ไปเด้อเด้อบัดนี้ ผู้ หาหกไห้บ่ทางนี้ ตัวลุ่มนั่นก็แม่นบ่
สี่ห้า หกหกให้
ทักนั่นดิ
ให้เดียวได้ไม่ขาย
แม่นแต่ไหพายนะ ในป่านี่เด้ ก็เห็นในป่านี่
เออแจหนึ่งไม่หนีเนาะ แจหนึ่งไม่หนี
โอ้ยห้องบ่ผู้ฮุบผู้มัดมันจังไว
มันมัดง่ายเลย มันยังเศร้าเลยเครื่องมันนุ่ม
เขาก็เล่นเขา อย่าไปกล้าม ใครแต่มันบ่แดดเนาะ มีแตนแต่พอแห้งเนาะ ลูกเจ้านะ มีแถวนะ ใช่เลยเด็กน้อยสามคนน่ะไปใช่เลย
จักอยู่หัวดินทราย อยู่ดินทราย
อันนี้หน้าหวานหญ้านะบ่ ขาวๆคือกันหมดตัวนี้ก็ มันบ่คือขาวดำเลยเนาะ อันของกระเจ้าหั้นนะหวานก็คืองามแท้
นั่นแหละก็ดูเลย อันนี้ยังไข่อยู่มันบ่มีอ่ะ
ก็ได้กินมันได้กิน ว่ามันต้องได้กินไม่กิน
เอาละเรากินผู้เดียวเรามันบ่หมด
ก็วัดอยู่หั้นแหล้ว อืมมันเดาะอยู่แถวน่ะ ให้เอื้อยกับอ้ายเบิ่งให้ โถ่ อยู่ป่ากกยางพู้น คือบ่เว้ากันล่ะเฮ้ย ตอนข้อยย่างมาคือเว้ากันโอกเอกโอกเอก
เราเรื่องเอาตะเล่งเมื่อ
เอาสิเล่งเมื่อไส
เอาปัญหาจากเมื่อนี่ดิ
สิเมื่อได้ติ
กับรถจักรคันหนึง ข้ามเอากระเจเอาอันนั้น ท่านกับ เออท่านกับมองให้เฮานะ
ไม่ค่อยจะเฮาเข้าเฮานี่นะ แต่ก็เฮาเข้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 า มัดเฮาแล้วก็เข้าเฮาได้ยันคน
เฮาไปขี่อยู่บ้านบ่
หึ สิคนเข้าบ้านพู้นบ่นี่
เนาะขี่อยู่บ้าน
อืม
ก็ได้เรื่องงบ มันมีหลายเนาะ
นี่เขาเฮาช่วงโหลด
อันนี้ก็ย่างอันนั้นก็สามสี่รถ ถ้ามันหอบ
ก็ประมาณสองรถ
สามรถเนาะอยู่เนาะ
สามรถ
อันนี้
คือว่าแล้ว
เขาก็ไม่ได้เอาลายเลยเนาะ
จินจะเรียกมึงดู
ระวังแกนกลางด้วยเฮ้ย ตัวไม้เอาบ่อนั่นน่ะ
โอ้ยคือไม้ต้นน้อยแท้
ตัวใหญ่ตัวมัน
ไม้ต้นใหญ่ๆแน่
ตัวใหญ่แต่มันบ่ใหญ่หรอกก้อนเอ้ย
อะไรพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปเอาลูกชายก่อนปู้ โอ้เล่นอยู่ บาดบ่อยากโซ่ มันอยู่เนาะ
ดูหางมันน่ะบ่